แข็งๆเลยขาใหญ่ๆเลยจ้ะนี่เห็ดปวกไก่น้อย อุ้ยเกือบซ้ำมันขาเห็ดปวกจิกเลยจ้ะพี่น้อง
เออแม่นแม่นตะกล้องเว้าถูกมึงเนี่ย
พุ่นน่ะ เนาะแม่น้องข้าวหอม
เออ
พอยามนั้นเห็ดปวกจิกมันดอกน้อย
แม่น
ขาเพิ่นบักใหญ่หนึ่งนี่จ้ะพี่น้อง
ถอนเอาถอนขึ้นถอนขึ้น
โอ้เก็บง่ายๆแม่นล้างง่ายๆเบิ่งกันชัดๆ
นี่ จีนกำลังขึ้นก็มี
โอ้ยจุ่มนี่งามขนาดเห็ดปวกไก่น้อย
นี่
แข็งๆเลยปวกไก่น้อยเฮางามๆขาใหญ่ๆแข็งๆเลยจ้า
สวัสดีจ้าแม่น้องข้าวหอมช่อง Nhongpong Channel พี่น้องกำลังพาสิพากันออกเมื่อนากับตะกล้อง แนมเบิ่งข้างทาง ไก่น้อยพี่น้องไก่น้อย เห็นบ่ได้พ่ออ๋อได้นี่
สวัสดีจ้า
ขายาวๆตะกล้องมึงเนี่ย ขายาวขนาดได้พ่ออ๋อเส้นไม่สุ่ม
อุ้ยแข็ง แข็งแข็งเลยจ้านี่
แข็งๆแม่น
โอ้ยเหยียบกิ่งไม้ตัว
อันพากันเห็นไก่น้อยก็เลยจอดข้างทางพี่น้อยทางทางสิเมื่อนาพุ่นละนี่
จ้ะพี่น้อง มีอีกเอ่อสามหย่อมอยู่เนาะพอ
หลายอยู่ทั้งนั้น เออ
พอดีอ๋อเส้นหน่อไม้ส้มอยู่เด้จ้ะพี่น้อง
อุ้ยโอเส้นไม่สุ่มนี่สุดยอดเด้อค่ะเด้อ
อันกำลังอั่นขี่รถออกไปนาเนาะกับแม่น้องข้าวหอมนี่แหละจ้ะ
สิบอกให้
รถคู่ใจเฮา จอดอยู่ข้างทางพอดี
แล้วเห็นบาดนี่เนาะ จอดตัวคันทำว่าจอดผู้อื่นก็สิจอด
แม่น แม่นว่าปีนี้บ่ทันได้กินเด้จ้ะเห็ดปวกไก่น้อยเฮา
ล้างออกง่ายอยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นเป็นขี้ดินดากกับขี้ดินทราย
อุ้ยขายาวขาแข็งขนาดพี่น้อง
ถอนเอา แม่นขายาวมึงเนี่ย
ขายาวขนาดพุ่นน่ะ
พากันเห็นไก่น้อยเลยหยุดพี่น้องเอ้ย เก็บง่ายๆพี่น้อยถอนขึ้น เก็บง่ายขนาดถอนไปขี้ดินทรายเห็นนะตากล้อง ล้างสำบายอยู่ดอกนี่ตากล้อง <laughs> ขี้ดินทรายเออ โอ้โอ้ยน่าสิเป็นเห็ดปวกใหญ่เนาะตากล้องเนาะ
แม่นจ้ะ
ใครไม่ได้ปวกใหญ่นี่เครื่องตาได้นี่ซ้ำนี่เนาะ
อุ้ยแม่นพุ่นน่ะอุ้ยขาบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง
ขายาวขายาว มันออกอยู่ขี้ดินทรายยังไงพูดอ่ะ
ดอกใหญ่ๆเลยจ้ะเห็ดปวกไก่น้อยเฮา
อืม ได้เฮ็ดได้พ่ออันแกงส้มน้ำไม่สุ่มเนาะ เนาะ
แม่นจ้ะ
พอดีพอดีแกงส้มน้ำไม่สุ่ม
แข็งๆเลยขาใหญ่ๆเลยจ้ะนี่เห็ดปวกไก่น้อย อุ้ยเกือบซ้ำมันขาเห็ดปวกจิกเลยจ้ะพี่น้อง
เออแม่นแม่นตะกล้องเว้าถูกมึงเนี่ย
พุ่นน่ะ เนาะแม่น้องข้าวหอม
เออ
พอยามนั้นเห็ดปวกจิกมันดอกน้อย
แม่น
ขาเพิ่นบักใหญ่หนึ่งนี่จ้ะพี่น้อง
ถอนเอาถอนขึ้นถอนขึ้น
โอ้เก็บง่ายๆแม่นล้างง่ายๆ
ล้างสำบายอยู่ดอก
ปกติเฮาสิคั้นอั่นคั้นล้างเห็ดปวกไก่น้อยเดะ
แม่นตัวนี้ล้างสำบายอยู่ดอกตัวนี้เบิ่งค่อยเอานี่ออกจักหน่อยก่อน ยังสิกว้าง
โอ้ยได้พออแล้วนี่
โอ้ยยังหลายอยู่เด้อค่ะทั้งผีเด้อมันก็สิดึงขึ้นดอกน้อยๆพูดอ่ะ มันก็แท้พี่
ข้างทางเฮาเนาะ นี่จ้ะ
นี่
เบิ่งกันชัดๆ
จีนกำลังขึ้นก็มี
โอ้ยจุ่มนี้งามขนาดเห็ดปวกไก่น้อย
นี่
แข็งๆเลย
นี่เหียของข่อยดอกเอาก่อน อืมมามีได้ป่ะเนี่ยเฮ้ยระบอดมองตะกล้องมองเจ้าเหยียบเอาทั้งนั้น เต็มขึ้นเด้อสองสามอัน
สองดอก
มีอยู่เด้อทั้งผุนเด้อย่างไปอีกเด้อไป พาพี่น้องไปเบิ่งทั้งนั้นอีกบัดนี้ อืมกำลังขึ้นก็มีได้ตะกล้อง ดอกบ่ใหญ่ปานใดเห็นไหม จุ่มน้อยๆ
พอดีฝนมาเห็ดปวกอันไก่น้อยก็ขึ้นเลยเนาะจ้ะพี่น้อง
แม่น ฝนมาเมื่อเมื่อคืนนี่ก็เมื่อวานนี่เนาะ
แม่นจ้ะออกเลย
นี่
เดี๋ยวจักหน่อยเราก็ได้เก็บเห็ดอันพวกอื่นเนาะ
อืมเอาเดี๋ยวไปพูดไป อยากเท่าแน่เดี๋ยวได้ทั้งนี้
อ๋อเป็นจั่งเฒ่าแม่นบ่พี่น้อง
แม่น แต่ว่าก็เอาได้อยู่ดอกมันก็สิเลือกเอา ได้เพราะได้เพราะเอาเฮาเที่ยงนี่นะข่อยว่าแกงเส้นน้ำมีสุ่มนี่นะ ตรงนี้ซ้ำนี่ก็แกงเส้นน้ำมีสุ่มได้แล้วเด้พี่น้อง ก็คือได้ถ้วยหนึ่งก็คือเป็นอาหาร ประทังชีวิตเฮาไปอีกหนึ่งมื้อ เห็นบ่
อยู่นากินหยังก็แล้วคาบเด้อพี่น้องกินหยังก็แซ่บนำ
แม่น คันอยู่นาเนาะ
แม่นคันอยู่นา
กินหยังก็แซ่บอีหลีเด้ เขาได้ส่วน ไป น้อง
โอ้พี่น้องได้พออ๋อ
ได้เพราะอ๋อมันคุยบางเจนี่ก็จะมีอยู่นี่มันเฒ่าหายไปนี่เป็นยังไง
ว่ามีอยู่แม่น้องข้าวหอม
นี่ดีดี
ดอกน้อยบ่
มันดอกน้อยเออก็มันกำลังขึ้นก็ไปยุ่มน้อย
มันเป็นพอกระเทินเนาะ
โอ้ยน่ะแน่เออ
คร้านล้างเด้ดอกน้อยๆจั่งซี้พี่น้อง
ไป
อ๋อ
มึงแน่พี่น้องมึงแน่ จ้าพี่น้องคลิปสำหรับมื้อนี้เนาะแม่น้องก็หอมกะ อันบ่ได้ไปไสกำลังสิออกมานา <laughs> มานามาให้มาเฮ็ดเวียก
บ่ได้ <laughs> บ่ได้ว่าพามาเก็บเห็ดปวกไก่น้อยซ้ำเนาะเห็น
แก แม่น เห็นอยู่ข้างทางก็เลยแวะกับตากล้องมาเฮ็ดเวียกหั่นล่ะ ก็ก็เลยเก็บสิเอาไปอั่นอูใส่หน่อไม้ส้มได้ถ้วยหนึ่งเด้นี่
ถ้วยหนึ่งหน่อไม้ส้มส่ำกันก็พอดีเป๊ะเลยถ้วยถ้วยบักใหญ่หนึ่งจ้ะ
ถ้วยน้อยหนึ่ง แม่น จ้า ก็สำหรับมื้อนี้แม่น้องหอมฝากพี่น้องไว้ในเด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโดยเฉพาะกดติดตามมันเขาเอิ้นภาษาอังกฤษว่ากด Subscribe แม่นบ่
แม่นจ้ะหรือสับ
เออ
สับตะไคร้ก็ได้บ้านเรา
เออกดกด Subscribe ให้แม่น้องข้าวหอมนี่เด้อจ้าเด้อ Subscribe เด้อ
Subscribe จ้ะแม่นนะ
แม่นแม่น้องหอมสิได้มีกำลังใจเนาะจ้านั่นเหลืออีกบ่หลายอีกน้อยเดียวเขาก็สิอั่นเบิดอายุแล้วจ้ะแม่น้องข้าวหอมย้านบ่ผ่านอยากผ่านคือเขาเจ้า หั้นนะเนาะพี่น้องเนาะ อันก็ขอความอนุเคราะห์จากพี่น้องกด Subscribe ให้แม่น้องข้าวหอมแม่เด้อจ้าเด้อกดไลค์กดแชร์เนาะจ้าเนาะแม่น้องหอมสิได้มีกำลังใจเนาะจ้าเนาะเฮ็ดคลิปต่อไป แต่ก็ให้มันได้ผ่านให้แม่น้องข้าวหอมจ้าแม่นสำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขุสุขคนคือเก่าพี่น้องสิไปอั่น
ไปเฮ็ดเวียกต่อเนาะ
ไปเฮ็ดเวียกต่อแล้วก็สิไปอั่น แกงใส่หน่อไม้ส้มบัดเที่ยงเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะลาไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ
แม่นจ้ะ
พี่น้องสวัสดีค่ะ
ได้ธงใหญ่เติบเด้พี่น้อง
แหน่
ตอนแรกลุ้นกันอยู่ว่าสิเก็บหรือบ่เก็บย้านบ่ได้หลายได้ธงบักใหญ่หนึ่งเห็ดปวกไก่น้อยเห็ดปวก
ได้ถ้วยได้ถ้วยน้อยได้ถ้วยน้อยหนึ่งเอาไปออใส่หน่อไม้ส้มได้ได้อิ่มเฮานำ
เห็ดปวกในตำนาน เห็ดในตำนานเฮาเนาะจ้ะพี่น้องก็ฝากคลิปนี้ไว้คือเก่าละจ้ะพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ตากล้องกับแม่น้องข้าวหอมแหน่เด้อฝากกดไลค์กดแชร์โดยเฉพาะกดติดตามนั่นแหละจ้ะ
กด Subscribe กด Subscribe เนาะ
แม่นจั่งสิได้ผ่านแล้วก็จั่งสิได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งอีกจ้ะ
แม่นจักหน่อยนี่เห็ดละโงกออกเด้อพี่น้องจักหน่อยนี่เนาะจ้ะเนาะ
แม่น คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้จ้ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีจ้าปวกไก่น้อยเฮางามๆขาใหญ่ๆแข็งๆเลยจ้า